สวัสดีครับ ผมก็จะมาเล่น Free Fire ครับ ผมไม่ได้ตึงผมจะมา
ขอบคุณนะ
สอนจัดเซต skill ที่ ไม่ค่อยฮิตแต่โหด ก็มีแค่ skill แบบนี้นะครับ ตัวสัตว์เลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงเพิ่มเลือดนะครับ แล้วตัวแรกก็เป็น ตัว ลูกูเอต้านะครับ
Double kill.
ตัวที่สองเอาเป็นฮายาโตะ ก็ได้นะครับ หรือ
Triple kill.
เอาเป็น โมโค
ขอบคุณนะ
โมโคก็ได้นะครับ แล้วตัวที่สามต้องเอาเปลี่ยนไปเป็นไคลอสนะครับ เอาไคลอสนะครับ แล้ว ตัวสุดท้ายเอาเป็นไปเป็นโคโน่นะครับ ใช้ในยามชุบเพื่อนนะครับอย่าไปใช้อันอื่นนะคะ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิววิธีการเล่นด้วยนะครับ วิธีในการเล่น ต้องให้ อยู่ใกล้ๆเพื่อน แบบ ที่เพื่อนรู้ใจเราอะ ประมาณแบบ ต้องให้เพื่อนเข้าใจกัน
First blood.
ต้องให้เพื่อนอยู่ด้วยกัน แล้วใครบางคนล้มใช่ปะ แล้วก็เอาคนที่ล้มอ่ะ ไป ผมต้องปิดก่อนนะ นี่ พอฮายาโตะทำงานนะ ก็คือมันจะ เราจะยิงศัตรูได้แรงขึ้นนะทุกคน
พบศัตรูแล้ว
ผมโดน
Triple kill.
ผมไม่ได้ตึงเลยอ่ะ เดี๋ยวผมมาสอนวิธีการเล่นนะ ผมขอเล่น อากาศหน่อยนะครับ
ขอของหน่อย
เพราะผมไม่ได้แบบ ตึงอะไรมาก ผมก็ เล่นตาม คอนเซปต์คนกากของ Free Fire อะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้กากนะ แล้วผมจะอยู่แดงแต่ผมเจอมาสเตอร์ ไม่ไงก็ไม่รู้นะครับ ใคร ก็ กดติดตามมา ฟัง ตามเป็นกำลังใจหน่อยนะคะ ตอนนี้ที่ผมลงคลิปช้าผมไม่มีอะไรเลยผมไม่มีอะไรได้เลย คนดูก็ไม่ค่อยได้เยอะหรอก มีประมาณ หลักสิบเอง
พบศัตรูแล้ว
บางคลิปที่ผมถ่าย
First blood.
ไม่ได้คนดูเยอะหรอก
ช่วยด้วย
รวยแล้วนะครับ
พบศัตรูแล้ว
ตายแล้วผมอยู่คนเดียว ผม skill ด้วย ใช้มือ
เยอะมากน้อง
ครับผมไม่ได้ใช้มือ มาฟัง หัวผม ครับ ผมอะ ไม่ได้เป็น ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นกับใครมากหรอกครับ ผมไม่มีใครทำช่องร่วมกับผมหรอกครับ นอกจากน้อง กับแม่ ผม ถ้าทุกคน กดติดตามให้ผมครบ 1,000 ผมจะพาเพื่อนผมมาเล่นด้วย และจะให้เพื่อนผม แนะนำตัวนะครับ เอาไหมเอาแบบนี้ไหมครับผม ผู้ติดตามผมจะได้ไม่ลดหาย
First blood.
ไปไหน เพราะผมเป็นช่องช่องหนึ่งที่ไม่ค่อยมีได้ผู้ติดตาม
Double kill.
พบศัตรูแล้ว ขอบคุณนะ
นะครับ ใครที่เล่น Free Fire
ของอยู่นี่
แล้ว ถ้าอยากเล่นกับผมก็
ของอยู่นี่
มาได้นะครับ จบตานี้เดี๋ยวผม
ขอของหน่อย
ไป
ขอของหน่อย
คนดูไอดีผมนะครับ ผมไม่ได้กันเลยนะครับ ก็เป็นช่องช่วงที่มาทำคลิปนะครับ เป็น ผมไม่เคยมีผู้ติดตาม ไม่รู้ช่วงนี้มีผู้ติดตามไหม เพราะว่าผมกับน้อง ผู้ช่วยกันทำคลิปนี้นะครับ
First blood.
คุณดูคลิปผม ก็คลิปก็จะไม่ได้ลงอีกเลยนะครับ ถ้าคนดูมาคลิปผม แล้วมา ตอบคำถามที่ผมพูดไว้ ผมก็จะ ดำเนินคลิปต่อไป
Double kill.
นะครับ แล้วตอนนี้ผมก็มี TikTok เป็นของตัวเองแล้วนะครับ ชื่อว่า หนูขอเล่นเกมหน่อยนะครับ ช่องนี้ช่อง มีเด็กสองคนอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่ใหญ่ แค่นั้นนะครับก็ในนั้นมีแค่ผม เป็นพี่ชาย แล้วก็น้องผมที่เป็นน้องสาว แล้วผมจะมาบอก ผมต้องเล่น แบบ ไม่ให้ครอบครัวเจริญนะครับ มีเรื่องแบบสู้กันมากเลยนะ
Double kill.
ซึ่งผม ไม่ได้ ไปหรอก บางคนก็ไม่เล่น บางคน ก็เสียรหัส แต่ บางคนก็ไม่มี เพราะว่า
ขอของหน่อย
โดนยึดรหัสครับ ผมโดนยึดรหัส
ขอบคุณนะ
ผม เสียใจมากเลยครับที่ผมโดนยึดรหัส แล้วเพื่อนเมื่อกี้ที่ ซื้อของให้ผม ผมก็จะช่วยเขานะ เพื่อนตาย ตรงไหน ตรงนั้น
First blood.
ไม่ เว้ย ผมอาจจะพูดไม่เนื้อหา เสียง ไม่ชัดแต่ผมก็พยายามนะ
ช่วยด้วย
Double kill.
ขอบคุณนะ
ช่วยผมด้วยนะครับ
พบศัตรูแล้ว
เพื่อน ผมล้มผมต้องไปช่วย ไม่รู้จะช่วยทันเปล่า แต่วง
มันจะตายแล้วเพื่อน
Triple kill.
ขออีก ก็ ยังไม่จบหรอกครับ ผมจะมารีวิวสองตาเลยนะครับ ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปแล้วนะครับ เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยมีผู้ติดตามเลยนะครับ
ขอไอซ์วอลหน่อย
ให้ผู้ติดตามผม เยอะๆหน่อยนะครับ ผมจะได้ ไม่เสียกำลังใจ แ ล้ว
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
ผมจะได้ดำเนินคลิปตลอดต่อไปนะครับ ผมชอบเล่นบุก แต่ผมเล่นไม่ค่อยเก่ง แต่ผมไม่ค่อยชอบเล่น อะไรอื่นๆ ผม เป็นหน่วยซุ่มยิงนะครับ กับ เป็น หน่วยชาร์จด้วยนะครับ สองอย่างนี้ผม ถ้าใครชอบดู ผม แล้ว อยากเล่นกับผม เดี๋ยว ถ้าผมลงคลิปครั้งที่สอง
First blood.
เดี๋ยวผม จะให้ทุกคน ได้เข้ามารับชม ไม่ได้ธรรมดาเหมือน คนอื่นๆ
ช่วยด้วย
ถ้าคุณกดติดตาม
Double kill.
แล้ว ก็กดไลค์ผมทุกคลิป ผมก็จะ ให้ทุกคนมาเล่นกับผมได้นะครับ ใครที่ไม่ทำอะไรที่ผมพูดเลย ก็อดเลยนะครับ ผมไม่ได้คิวเลย
Double kill.
ผมไม่ได้คิวเลยนะครับ ดูสิผมได้ศูนย์นะผม แต่ผมก็จะไม่ย่อท้อนะครับ เพราะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ ผมก็จะสู้ต่อไปอย่างพระนเรศวรนะครับ คนรู้จักเปล่า พระนเรศวรมหาราช ถ้ารู้จักแปลว่าได้เรียนนะครับ ถ้าไม่รู้จักแปลว่าไม่เคยได้เรียนนะครับ เฮ้ย เจอศัตรูครับทุกคน ผมร่วมหัวแตกหนึ่ง มันชุบกันครับทุกคน ไม่มีใครไปเลยครับ ผมต้องสู้ครับ
พบศัตรูแล้ว
ทุกคนครับผมแพ้
First blood.
นะ
ผมแพ้ เพื่อนผมเลยนะครับ ผมก็ได้เล่นปืนดาบ <laughs> เล่นตามที่ผมเล่นทุกครั้งเลยนะครับ ใครที่มาดูผมบ่อยๆ ก็จะจำปืนที่ผมเล่นได้นะครับ แล้วถ้าทุกคน ให้ทายซิว่าผมจะพูดอะไร พูดว่า
ขอของหน่อย
ถ้าใครกดติดตามผม ผมจะ กดติดตามคลิปเขากลับนะครับทุกคน
First blood.
คนที่ชอบชุบกันนะครับ ผมก็จะยิงเขาเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เพื่อนผมก็เก่งไม่เหมือนใครเลยนะครับ
พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย
เพื่อนผมมันอดีตแชมป์เก่าเลยนะครับ
ขอบคุณนะ
ถ้าใครอยากเจอแล้วอันนั้นนะครับ ผมก็จะ ให้เขามาเล่นนะครับ มันตายแล้วมันเจ็บแล้ว จังหวะนี้ผมต้องสวน ผมคือกล่องนะครับ
ขอของหน่อย
คนแบบผมแล้วเนี่ย
ของอยู่นี่
อยากเจอเพื่อนแบบเดิมจังนะครับ
ขอของหน่อย ของอยู่นี่นะ
ของอยู่นี่
ขอของหน่อย ของอยู่นะ skill cooldown อยู่
ผมตาย
ช่วยด้วย
First blood.
ยิงผมได้ไง
ช่วยด้วย
ว่าผมคือคนนั้น ทำไมมันแปลกๆวะ
ควาย กาก แม่งเล่นอย่างกาก โคตรสวย เพราะฉะนั้นเป็นเล่นหาพ่อมึงไอ้สัส เหี้ยเล่นอย่างเหี้ย เล่นอย่างควาย ไหวมันหรือเปล่าไม่รู้ บอกว่ะ
Double kill.
ตามมา
ทุกคนครับ ผมมีคอนเทนต์นะครับที่ทุกคนจะมาเล่นกับผมนะครับ ก็คือ คอนเทนต์ทายเจ้าตัวบิตเลียนเบนลอสนะครับ ผมจะให้ทุกคนทายเลย ว่าผมรู้จักบิตเลียนเบนลอสตัวไหนบ้าง ถ้าอยากบอกว่าทุกตัวก็บอกมาได้เลยนะคะ
First blood.
skill cooldown อยู่
ผมไม่รู้
Double. First blood.
ทุกคนคะ ที่ผมบอกผมเล่นไม่เก่งจริงนะครับ
ขอของหน่อย
ผมเล่นไม่เก่งเลย ทุกคนถ้า ถ้าทุกคนอยากเล่นกับผมจริงทุกคนก็ ถ้าอยากก็จะ ถ้าอยากก็ดีใจนะครับ
skill cooldown อยู่ ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
First blood. Double kill. Double kill. ขอบคุณนะ
ผมได้เอดับคู่มาเล่นแล้วนะครับทุกคน คงไม่มีใครขอของหรอกเนาะทุกคน ทุกคนคิดว่าไหม นะครับทุกคน ถ้าทุกคนอยากเล่นกับผมจริงก็ เล่นได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เล่นนานแล้วนะครับ ผมจะ เลิกแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เสร็จ ก็จะปิดไม่เล่นให้แล้วนะครับ นี่ต้องเล่นปืน A ดับด้วยนะครับ AW นะครับ
skill cooldown อยู่
ผมไม่มีทางเลือกแล้วนะครับ ผมต้องไปกับเพื่อน อย่าหาว่าผมกากได้นะครับ อย่าพูดได้ไหมคะ ถ้าเป็นผู้ติดตามอ่ะ นะ อย่าได้ไหม ขอลองนะครับ ผมมองอะไรไม่เห็นเลย เพื่อนผมยิงไปแค่หนึ่งตัว
พบศัตรูแล้ว
First blood.
พบศัตรูแล้ว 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 ไปตรงนั้น
ขอบคุณนะ
แพ้นะครับทุกคนตาเนี้ย
Triple kill.
บายครับทุกคน